รู้หรือไม่ ถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาทแล้วเอาไปซื้อหุ้นปันผลอย่าง COM เซเว่น บริษัทผู้นำด้านการขายสินค้าไอทีเช่น BaNANA และ Studio เซเว่น คำถามคือคุณจะได้เงินปันผลปีละเท่าไหร่ ราคาหุ้น COM7 วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาท ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งล้านบาท จะซื้อได้ประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หุ้น โดยปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทจ่ายปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก บาทต่อหุ้น แปลว่าคุณจะได้รับเงินปันผลประมาณ สี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อปี หรือเฉลี่ยเดือนละประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท แม้จะดูไม่มากแต่ก็เป็นรายได้ที่ได้มาโดยไม่ต้องทำงานเลย และถ้าถือยาวหุ้นขึ้นปันผลเพิ่มรายได้นี้ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย แต่อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ